นักวิทยาศาสตร์เจอร่องรอยชีวิตใต้พื้นผิวดาวอังคารจริงหรือ วันนี้จักรวาลข้างเตียงจะมาอัปเดตภารกิจ Perseverance ที่กำลังสร้างความตื่นเต้นที่สุด
Perseverance ไม่ได้ไปเที่ยว แต่กำลังทำงานหนักที่หลุมอุกกาบาตเจสโร บริเวณนี้เคยเป็นแม่น้ำและทะเลสาบโบราณเมื่อหลายพันล้านปีก่อน คือจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการค้นหาชีวิต
สิ่งที่โรเวอร์พบคือโมเลกุลอินทรีย์ หรือ Organic Molecules ในหินตะกอนที่ถูกเจาะลึกเข้าไป นี่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เป็นบล็อกก่อสร้างพื้นฐานของชีวิต
เราต้องระวัง โมเลกุลอินทรีย์อาจเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีทั่วไปบนดาวอังคาร หรืออาจเป็นการปนเปื้อนจากโลกที่โรเวอร์นำไปเองก็ได้ ความชัดเจนยังไม่แน่นอน
กุญแจสำคัญคือตัวอย่างหินที่ถูกบรรจุในหลอดปิดผนึก ขณะนี้มีมากกว่า 20 ตัวอย่างถูกเตรียมไว้ มันจะถูกส่งกลับโลกในภารกิจ Mars Sample Return เพื่อวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือที่ดีที่สุด
หากโมเลกุลเหล่านี้พิสูจน์เป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตโบราณ นั่นคือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่าพลาดการอัปเดตครั้งต่อไป